พิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย I am ready to be the Prime Minister for all.
ผมจะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ขยันที่สุด
ผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 After I become Prime Minister.
หลงตัวเองตู่เอาว่าเราได้ที่หนึ่งผมเป็นนายกแล้ว เที่ยวประกาศตัวเป็นนายก
ครับ
ไปนัดประชุมที่หนึ่งองค์กรนี้องค์กรนั้นอะไรต่างๆไปสั่งสอนข้าราชการเขาอย่างงู้นอย่างนี้ ซึ่งไม่ใช่คุณยังไม่ได้เป็นเลยนะฮะถ้าคุณได้เป็นก็ยังโอเค แต่คุณไม่ได้เป็นโอ้โหมันโคตรขายหน้าเลยฮะ
ครับ
ใช่ไหมโคตรขายหน้าเลย เนี่ยเพราะยังไม่รู้นะว่าความถูกต้องเหมาะสมเป็นยังไงนะจะประกาศตัวเป็นนายกรัฐมนตรีได้ต่อเมื่ออะไร ต่อเมื่อได้รับการโปรดเกล้าแล้วเท่านั้น